ครับเอ่อเรียนประธานในพิธีนะครับ กับผมพลโทนายแพทย์กรีฑาม่วงทองนะครับ อนุกรรมการคัดเลือกแพทย์ดีเด่น ขออนุญาตกล่าวคำประกาศเกียรติคุณ แพทย์ดีเด่น แพทยสภาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ ดังต่อไปนี้นะครับ รองศาสตราจารย์นายแพทย์พิสารไม้เรียง ปัจจุบันท่านอายุ หกสิบแปด ปี จบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์บัณฑิต จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ หลังจากนั้นท่านได้สมัครเป็นแพทย์ฝึกหัดที่โรงพยาบาลขอนแก่น เนื่องจากต้องการทำงานในชนบท ท่านสมัครมาเป็นอาจารย์แพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นหลังจากนั้น ซึ่งเป็นคณะแพทย์ที่ก่อตั้งใหม่ ยังขาดแคลนครูบาอาจารย์อยู่เป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นท่านได้ศึกษาต่อจนได้รับวุฒิบัตรอายุรศาสตร์และหนังสืออนุญาบัตรอายุรศาสตร์โรคระบบทางเดินอาหาร และได้รับพระราชทานทุนอนันทมหิดล ไปศึกษาต่อทางด้าน Gastroenterology ที่ Saint James University Hospital ประเทศอังกฤษนะครับ ด้วยความที่ท่านมีเมตตาต่อนักศึกษาอย่างแท้จริง ต่อมาเกิดความผูกพัน ทำงานอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น อยู่จนเกษียณอายุราชการ ท่านทุ่มเทการเรียนการสอนกับนักศึกษาแพทย์อย่างไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยนะครับ และให้เวลากับนักเรียนทั้งในเวลาและนอกเวลาราชการแบบเสมอต้นเสมอปลาย โดยเน้นการสอนข้างเตียงเป็นหลัก สอนให้นักศึกษาได้รู้และปฏิบัติได้จริง ให้การดูแลคนไข้อย่างละเอียด เปรียบเสมือนญาติมิตร โดยมีความมุ่งหวังให้คนไข้ต่างจังหวัด ผู้ที่ยากจนได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดี ทำให้ผู้ป่วยและญาติมีความประทับใจ ชื่นชมในตัวอาจารย์เป็นจำนวนมาก ตลอดจนลูกศิษย์จำนวนมากได้ซึมซับแบบอย่างการเป็นแพทย์ที่ดี โดยปฏิบัติตามแบบอย่างของท่าน และยืนยันได้ด้วยรางวัลในฐานะครูแพทย์ที่ได้รับไม่ต่ำกว่า สิบ รางวัล อาทิเช่น ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับรางวัลครูแพทย์ตัวอย่าง จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น หลังจากนั้นได้รับอาจารย์แพทย์ตัวอย่างด้านคุณธรรม จริยธรรม ด้านคลินิก จากแพทยสภา สอง ปีนะครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ท่านได้รับพระราชทานรางวัล มอดินแดงสายผู้สอน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ท่านได้รับรางวัลอายุรแพทย์ดีเด่นด้านครูแพทย์จากราชวิทยาลัยอายุรแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทย ท่านเป็นคนเก่ง มีความเชี่ยวชาญสูงในวิชาชีพ มีความใส่ใจพัฒนาความรู้ทางด้านการแพทย์อย่างต่อเนื่อง มีผลงานวิชาการมากมาย เป็นที่ยอมรับและเป็นที่รู้จักในหมู่แพทย์ด้วยกัน ท่านเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาแพทยศาสตร์ศึกษา จนสามารถปรับหลักสูตรแพทยศาสตร์ศึกษามาเป็น Modified Problem Based Learning และต่อมาท่านปรับหลักสูตรให้เป็น Modular System เน้นการสอนแบบ Professionalism และได้พัฒนาระบบการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยใช้เกณฑ์ ที คิว เอ็ม ซึ่งเป็นคณะแพทย์แห่งแรกที่ใช้ระบบนี้ ในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่ง นะครับเป็นครูแพทย์อย่างต่อเนื่องมา ท่านไม่ทิ้งงานทางด้านบริการและงานวิจัยนะครับ จาก เห็นได้จากงานพัฒนาด้านการคัดกรองผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดีในระยะแรก และการรักษาแบบองค์รวม ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดอุบัติการณ์มะเร็งท่อน้ำดีจากพระบาทพยาธิใบไม้ตับ จนได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณด้านนี้ จากกรมควบคุมโรคสาธารณสุขในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงแม้ว่าท่านจะเกษียณอายุราชการ ท่านยังปฏิบัติในตำแหน่งหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศด้านการส่องกล้องทางเดินอาหารที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น และยังทำหน้าที่สอนและอบรมแพทย์พยาบาลด้านการส่องกล้องทางเดินอาหารอย่างต่อเนื่อง จัดประชุมวิชาการร่วมกับผู้เชี่ยวชาญต่างๆจากทั้งในประเทศและต่างประเทศอีกหลายครั้ง รองศาสตราจารย์นายแพทย์พิสารไม้เลียง เป็นผู้ที่มีสมถะ รักและดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี ใจเย็น มีปิยวาจา มีเมตตากรุณา ปฏิบัติต่อคนไข้และเพื่อนร่วมงาน แพทย์รุ่นน้อง นักศึกษาแพทย์ และผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา เหมือนญาติสนิท ท่านเป็นครูแพทย์ต้นแบบที่ลูกศิษย์ทุกคนทุกระดับให้ความเคารพนับถือ ด้วยวัดปฏิบัติทั้งหมดของรองศาสตราจารย์นายแพทย์พิสารไม้เรียง จึงนับว่าเป็นเกียรติยศอย่างสูง และเป็นความภาคภูมิใจของแพทยสภา ที่จะขอประกาศเกียรติคุณให้รองศาสตราจารย์นายแพทย์พิสารไม้เรียง เป็นอาจารย์แพทย์ดีเด่นของแพทยสภา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ หลังจากนั้น ขอเชิญชมวิดีทัศน์และขอเชิญกราบเรียนเชิญอาจารย์พิสารนะครับ ซึ่งผมก็เป็นลูกศิษย์รุ่นแรกของท่านนะครับ กล่าวความในใจให้กับ กรรมการและก็แพทย์และก็ท่านประธานด้วยนะครับ พอสังเกตครับ สวัสดีครับ